รอดูแบบ เลือดที่หายไปของยานเนี่ย เอ้ยแต่แล้วอุ่นแล้ว เรารอแม่งลงมาก่อน อุ้ยครึ่งหลอดไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยยิงไอ้สองตายเลย เหี้ย เดี๋ยวเราดูรอบต่อไปรอบต่อไป โอ้ พอเหี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ต่อตอนท้าย โอ้ โอ้โอ้โอ้เก่งครับพี่เก่งครับพี่โอ้ โอ้โหเฮียแรกก็แรกไอ้สัตว์โอ้เกือบตาย โอเคแต่ก่อนกูจะตายก็ขอกูฝากรอยแค้นสักทีหนึ่ง นี่แหละ
カタパルトデッキ解放。モビルスーツ隊順次発進。
มีแต่อัดปิตาบุญตัง
ฮะ
作戦スタートです。
เฮียปินคอนนี่แม่ง7 ปีเลยเหรอวะ
เออ7 ปี
ก็ใช่ไง ทำไมวะ
เกมที่เรารัก
แล้วมึงเล่นด้วยเหรอ
โอ้เล่นตั้งแต่เปิดวันแรก
เอออันนั้นกูไปเถียงกูเล่นตั้งแต่วันแรกแล้วกูเลิกเล่นวันแรกเลย
ทำไมวะ
ก็ตอนนั้นยังไม่มีแบบตัวแบบโอยโอยอ่ะ
กูแม่งอวยมาโคมากเพราะมันเป็นเพียงอุจิดะมายะและคาก็ดี ก็ เลยเฮียเลย
อะไรวะ
เออเบอร์เฮียดิง
เอาเราไปลุม
เบอร์
ทำไมโดนลุมเฉยเลยวะงง เฮ้ยเยี่ยมันวางระเบิดคืนอ่ะ อีกรอบหนึ่ง โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวกูไว้มาใหม่
ไอ้นอนนะ
เอ้ยใครเขานอนกัน
ให้กูทำอะไร
ฟังไอ้องฟังเพลงป่ะฟังหมด ร้องเพลงให้พอดีฟังหน่อยไป
เพลงอะไรดีคิดไม่ออกแล้วเหนื่อยแล้วไม่มีแรง
เออดีละดีละดีละไม่ต้องร้องแล้วเว้ย
ตื่นเช้ามาแม่งคอแหบทำไง
โอ้ยมันไม่แหบหรอก
ขนาดนี้
เฮ้ย
แล้ว
โอ้แย่ว่ะแม่ง
ดูเมกากัน
เอายิงเพื่อนกันเองเอา โอเค
危険な爆弾により大破。
มึงอย่ารีบบึ้นบ้านทำเหี้ยอะไรวะยังไม่ทันนี่เลย
味方機が撃破されました。
โอ้อ๋อลืมไปมันวางระเบิดไว้นี่ว่ะ
慎重に、そのモビルスーツは
เฮ้ย
しません。
เฮ้ย
脱出してください。
เหี้ยผมซับ
攻撃できます。
ร้อยคุเลปะเนี่ย เอาขึ้นจะได้ยิงเหรอวะ โอ้ยเต็มหน้า <laughs>
攻撃できます。
แอร์ตรงนี้โอ้ อะไรมึง โห โหโหยิงแต่ F91 โอ้โอ้
味方機が撃破されました。
F91 อยู่ดีเป็นอะไรอะแบบ ยิงที 3-4 พันตายห่าเลยอะ <laughs> ฟีดอุ้ยยี่มาข้างหลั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 งโอ้
出撃お願いします。味方が敵モビルスーツ撃破。
ว้า ใครคนนึงก็
味方機が撃破されました。
อะไรวะ เฮ้ยใครไปซ่อมบ้านวะ เฮ้ยเอา
スーツ撃破。
ไม่โดน เฮ้ยใครแม่งเดินไปซ่อมบ้านวะ
มันซ่อมได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ได้นี่กูไม่ให้ซ่อมกูไม่ให้ซ่อม ซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยัง เออซ่อมต่อไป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  ซ่อมต่อไป เออไอพวกนี้ก็โรคจิตอะ
中継地点
อ่ะยิงไปกูก็ลดต่อ เฮ้ยจะไม่เกิดกันแล้วเหรอวะ อ่ะสักนัดหนึ่ง
支援が実施されます。中継地点。
<laughs> โอ้ยเหี้ยขนาดปืนธรรมดาแม่งยังแรงที่ผาย
味方機が撃破されました。
เอาแล้วมึงไม่ยิงให้ล่วงวะ เป็นคอร์สโบนแท้ๆโอ้
後方部隊から支援砲撃が来ます。損傷警備。攻撃終了です。支援砲撃失敗に終わりました。厳しい戦いですが、諦めないで。
แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ละได้ละ อุ้ยเหี้ยลวง เหี้ยยิงใส่ครับพี่แม่งมันสัส ไปนู้นดีกว่า โอ้ยยิงนี่ก็ยิงกูกูไม่หยุดเลย
เจอด้วย
ไปไหนเดี๋ยวก่อน เล่นท่านี้ก็ได้
ไม่เจอด้วยนะ
เอาเข้าบ้านแล้วอ่ะ เฮ้ยเล่นก่อนมาเล่นกันก่อน เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยมีคนท้าทายอำนาจมืด
損傷増加。
มีคนท้าทายอำนาจมืดไอ้เหี้ย เป็นแค่หุ่นแดงเป็นแค่หุ่นแดงเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าไปหุ่นแดงเป็นแค่หุ่นแดงไอ้เหี้ยตบ
占領拠点の重要度
มึงทำไมมึงทำไมไปอีกคนนึง มึงทำไม เหี้ย เหี้ยตายแม่งอ่ะรีบไปดีกว่ากู แค่ยิงสองนัด ไปอยู่
敵モビルスーツ撃破。
ไปอยู่ ไปอยู่ อ่ะแค่นี้พอ
大破やりました。
เฮ้ยมันท้าทายมันต้องมือต่อว่ะ มาเปล่ามาเปล่า มาเปล่าโอ้ไม่มาแล้วโอ้ นี่แหละไฮมาก้าแคนนอนโฮ
攻撃できます。
เป็นไร F91 F91 เป็นไรอะ F91 เป็นไรเลื่อนรถหายเป็นน้ำเลยอะ
敵モビルスーツ撃破。
เอาแล้วนี่ไม่มองหลังแล้วเหรอ
撃破されました。
โอ้ยเหี้ยนี่แมวเหี้ยแมว
作戦残り時間1分です。最後まで油断しないで。
อืม อืม
โอ้จะกินเป็นนาทีสัตว์
อ้าวไม่โดน
攻撃支援が実施されます。
ร้อย
敵モビルスーツ撃
ไม่เกิดกันต่อแล้วครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้องมาน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว เฮ้ยน้องมาแล้วขอ
後方部
เอ้ยแย่โอ้ยแย่ แล้วแม่งหัวกูพอดีเลย
支援砲撃失敗に終わりました。
ตายยังวะยังไม่ตายใช่ไหม ยังไม่ตายกูจะรอตรงนี้แหละ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยอ้าวไม่โดน
撃破されました。
อุ้ยเหี้ยโดนเจ็บสัส
敵モビルスーツ撃破。終了。
我々の勝利です。
อารมณ์ดี
今回の戦闘方
กูเห็นคนนั่งซ่อมยานกูก็ได้ยิ้มเลย